ชาวบ้านในอำเภอเมืองเลยเร่งขนย้ายทรัพย์สินไปไว้บนที่สูงหลังระดับน้ำเลยที่ไหลผ่านตัวเมืองเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ระดับน้ำอยู่ที่ แปดเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ซึ่งระดับวิกฤตเนี่ยจะอยู่ที่ เก้า เมตร ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังระดับน้ำอย่างใกล้ชิด เนื่องจากยังมีน้ำจากอำเภอภูหลวงและอำเภอวังสะพุงไหลลงมาสมทบอย่างต่อเนื่อง และในพื้นที่ก็ยังมีฝนตกอยู่แนวทางป้องกันมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่บริเวณชุมชนในที่ลุ่มต่ำเสี่ยงน้ำท่วมเพื่อระบายน้ำออกจากพื้นที่ สำหรับจังหวัดเลยมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสองอำเภอก็คืออำเภอภูหลวงและอำเภอภูกระดึงบ้านเรือนประชาชนถูกน้ำท่วมไปสองร้อยห้าสิบหลังคาเรือนค่ะ ส่วนที่ยโสธรเจ้าหน้าที่เปิดประตูระบายน้ำเขื่อนยโสธรพนมไพรทั้งแปดบานเพื่อเร่งระบายน้ำรองรับปริมาณน้ำใหม่ที่ไหลลงมาสมทบอย่างต่อเนื่องจากฝนที่ตกหนักส่งผลให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำชีเพิ่มสูงขึ้นเจ้าหน้าที่ต้องแจ้งเตือนประชาชนที่อยู่ในที่ลุ่มต่ำติดลำน้ำให้เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันน้ำท่วมฉับพลันขณะที่ลำน้ำยังเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำชีก็ยังเพิ่มสูงและล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรในอำเภอเมืองได้รับความเสียหายค่ะ